ก็มา
นั่งเขาเปลี่ยนแล้ว
เขาเปลี่ยนคันตลาดตอนมา
ครับลุงพลมาถึงแล้วฮะ
นี่ครับผม มาแล้วมาแล้วเราวิ่งเลยนะครับวิ่งหน้าตั้ง
ลุงพลมาถึงแล้วฮะ
ไปสัมภาษณ์นะคะลูกเป็นไงบ้าง
กำลังตามมา
มากันกี่คนลูกมากัน
ว่ารอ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 ถามลุง
รอรอตามลุงอ่ะสรุปนี่อันนี้อันนี้ใครคะ
รู้อะไรยังไงเนี่ยยังรู้อะไรยังยังไม่รู้เลยครับเนี่ย
เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้นะเราก็ยืนรอกันอยู่ตรงนี้ฮะทีมยูทูบเบอร์บ้านลุงพลฮะตอนนี้ฮะ
น้องลุงรู้สึกยังไงคะกับบรรยากาศในวันนี้
ร้อนลุงไปด้วยแต่ไม่ได้เข้าไป
ไม่แล้วจากนี้แล้วเราจะกลับไปที่มุกกันอีกไหมเอาไม่ไปซ้อม
ไม่ไป
ไปแต่ว่าไปซ้อม
ก็เดี๋ยวจากนี้นะคะเราก็จะกลับไปอ่าซ้อมเดินแบบนะคะ
อ้าวแล้วเห็นเห็นป้าร้องเพลงมาได้ข่าวดีอะไรมาครับวันนี้
นะคะลงมาแล้วโหเต็มจอ
ตกใจอะไรกัน
อ๋อแค่สบายใจ
นะลูกลุงสบายใจนะ
อ่าอันนี้ไปไปเรื่องเกี่ยวกับอะไรบอกได้ไหม
ก็ดีครับ
บอกไม่ได้เนอะอ่า
แต่ว่ามันเอาอยู่นะครับมันเอาเอา
ตอนนี้สถานการณ์
ทนายมานะครับตอนนี้ตอนนี้รถลุงพลมาถึง
มันจะมันอบอ้าวเลย
เสียงเจ้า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 ครับทุกคน
มันหอนมันเอานะเนี่ย
ภาษาวัยรุ่น
เรานี่แล้วพาเบาแม่นบ่นี่เอาจะเบิ่ง
มาไหนมามาไม่มารับ มารับ
เราไปดูปู่มุนีมหามุนีนะฮะ
สบายดีใช่ไหมครับ
ครับปู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
เมารถเมากำลังเมารถนะครับผมอ่าปู่กำลังเมารถครับ
อย่าดมอย่าอมอย่าหมองครับผมอย่าอม
ไม่ต้องกินเหล้าเลย
เอาปู่เอาน้ำมะพร้าวให้ปู่
เตรียมยาดมเบิ้งหยังครับเบิ้งแค่นี้แหละครับแค่ที่สิเบิ้งนี่แหละครับ
ปู่เมารถนะครับ
อ๋อมาดูปู่ก่อนนะครับสวัสดีครับ
นี่กี่ก็มามากันหมดเนี่ยยังเลย
ครับผมเราแล้วรบกวนได้ไหมครับ
น้ำอะไรดี เอาน้ำมะพร้าวหรือก๋วยเตี๋ยวก่อนเอาก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ
เออปู่จะไปทานก๋วยเตี๋ยว
ตามไปอย่าตามไป ยอมรับว่ายอมรับว่าปู่เมารถแน่ๆครับ เพราะเพราะเดินออกมาแอดก็ยังจะเมาด้วยเลยครับ
อ่ะอันนี้คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคน โอ้ยูทูบเบอร์เราก็มารอนะครับนะหลายช่องเลยนะฮะ
โจ้เดินตามเฉยเลย โอ้ยจะเข้าห้องน้ำ โจ้เดินตามเฉยเลย
นี่คือบรรยากาศล่าสุดครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ช่องมานาสตอรี่ครับ สวัสดีครับ